ช่วงนี้เด็กไม่สบายกันเยอะเลยนะคะ หลังจากที่ลูกหายไม่สบายแล้วนะคะ ยังมีอาการไอน้ำมูกดูแลลูกยังไงอะลูกไอนึกถึงสเปรย์พ่นคอเลือกที่มีpropolis พ่นคอลูก ก็จะช่วยให้ชุ่มคอลูกอายุ 6 เดือนขึ้นไปใช้ได้ G6PD ใช้ได้ผลลัพธ์ของการใช้ขึ้นกับแต่ละบุคคลนะ ถ้าเรื่องภูมิก็สเปรย์พ่นคอขวดม่วงมี elderberry ด้วย ลูก6เดือนขึ้นไปใช้ได้ G6PD ใช้ได้ตรงนี้ถ้าลูกมีไอหรือว่ามีน้ำมูกนะคะ ดูแลให้ลูกดื่มนมนะคะ หรือว่าถ้าเป็นวัยที่สามารถดื่มน้ำได้แล้วนะคะ ก็ให้ลูกนะคะดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ นมและน้ำนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยนะคะทำให้ทางเดินหายใจนะคะ ชุ่มชื้นเรื่องน้ำมูกลูกนั้นดูแลใช้น้ำเกลือนะคะ จะใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือฉีดพ่นล้างจมูกลูกนะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่สอดเข้าไปในโพรงจมูกกดฉีดพ่นแบบนี้ 1-2 วิฝอยละอองนุ่มนะคะ ไม่เจ็บไม่แสบไม่สำลักไม่ทำให้ลูกตกใจนะคะ ลูกอายุตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปใช้ได้ G6PD ใช้ได้ขาดไม่ได้นะคะ น้ำมันหัวหอมนะคะ ดูแลหยดนะคะ ที่เสื้อผ้าที่ลูกสวมใส่2หยดนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ก็จะช่วยทำให้ลูกหายใจโล่งค่ะถ้าดูแลลูกในเบื้องต้นแล้วนะคะ ลูกเป็นนานดูท่าไม่ดีนะคะ คุณแม่ไม่นิ่งนอนใจพาลูกไปตรวจนะคะส่วนพิกัดของในคลิปทั้งหมดนี้นะคะเนาะจิ้มได้แต่กระดานล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบ